ส่วนช่วงนักข่าวพลเมืองวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเทศกาลฤดูร้อนณจังหวัดฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น ที่กลับมาเฉลิมฉลองกันอีกครั้งในรอบ สอง ปี หลังจากที่ต้องหยุดไปจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ติดตามกับนักข่าวพลเมืองคุณอรดลแก้วประเสริฐครับ
ในช่วงฤดูร้อนของประเทศญี่ปุ่น มีเทศกาลฤดูร้อนหรือมัตสึริ เพื่อเฉลิมฉลองพระเจ้า การเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ รวมถึงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ต่างๆ บางที่จัดกันยาวนานเป็นอาทิตย์เลยทีเดียว บรรยากาศภายในงานจะคล้ายงานวัดในบ้านเรา มีการประดับประดาเมือง มีการแสดงของคนในท้องถิ่น มีการออกร้านตามท้องถนน ร้องเพลงและเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน ผู้คนใส่ชุดยูกะตะมาเดินชมงาน ซึ่งเป็นภาพที่สวยงามน่ารักน่ามองมากค่ะ
ยูกาตะกับเทศกาลด้วยกัน กว่าญี่ปุ่น ของ ฤดูร้อน เอ่อ เวลาใส่ยูกาตะหรือดูคนที่ใส่ยูกาตะ เอ่อรู้สึกฤดูร้อน สมัยก่อน ยูกาตะ เป็นเสื้อผ้าในห้อง แต่ ตอนนี้ คิดว่าเอ่อชุด ที่ใส่ฤดูร้อน
คุณปุญญพลบัวรพา คนไทยในประเทศญี่ปุ่น ได้กล่าวถึงความประทับใจในงานนี้เช่นกัน
เทศกาลฤดูร้อนเป็นเทศกาลโอมัตสึริครับ หรือเทศกาลเฉลิมฉลองฤดูร้อนครับ คนญี่ปุ่นจะออกมา ข้างนอกมาดูพลุมาจัดกิจกรรมมาเต้นกันเหมือน งาน ประเพณีประจำปีของเขาอะครับ ถ้าประเทศไทยมีการเฉลิมฉลองเทศกาลอย่างนี้ก็คงจะดีครับ หลังจากโควิดสองปีก็เพิ่งมาจัดปีนี้ปีแรกครับ คนญี่ปุ่นก็ค่อนข้างดีใจที่ได้ออกมาเฉลิมฉลองหลังจากที่เงียบหายไปสองปีครับ ประเทศญี่ปุ่นก็เริ่มเปิดฟรีวีซ่าแล้วครับ ทำให้ทุกคนมาเที่ยวได้โดยไม่ต้องมีไกด์ทัวร์หรืออะไรครับ เป็นฟรีวีซ่าสิบสี่วันครับ
ปีนี้เป็นปีแรกที่ญี่ปุ่นกลับมาจัดเทศกาลฤดูร้อนอีกครั้ง หลังจากต้องหยุดไป เพราะวิกฤตโควิดถึงสองปี ยิ่งในแถบฮอกไกโดที่มีฤดูหนาวที่ยาวนาน ทำให้ในปีนี้ผู้คนจึงมีความสุขกันมาก สุจิตราเปลี่ยนรุ่ง อรดลแก้วประเสริฐ นักข่าวพลเมือง รายงานจากจังหวัดฮอกไกโด ประเทศญี่ปุ่น